ดราม่าตั๊กศิริพรไม่นุ่งซิ่นในวัด เจ้าตัวโร่แจงทันที กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดราม่าเมื่อได้มีเพจเฟซบุ๊กลาวโพสต์ได้โพสต์คลิปนักร้องสาวชาวไทย ตั๊กศิริพรที่ได้ไปร้องเพลงในวัดชื่อดังแห่งหนึ่งในเวียงจันทน์ โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่า ตั๊กศิริพรดารานักร้อง และพิธีกรชื่อดังจากเมืองไทย เดินทางไปเยือนสปป.ลาวและมาร้องเพลงที่วัดศรีเมือง ในเวียงจันทน์เมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมา ซึ่งคลิปดังกล่าวเป็นคลิปที่ตั๊กโพสต์ในอินสตาแกรม โดยเล่าว่าตนเคยไปขอพรกับแม่ศรีเมือง และได้รับความเมตตาเลยอยากมาร้องเพลงให้ท่านฟัง โดยบอกว่ามีการขอร้องท่านเจ้าอาวาสแล้ว พร้อมทั้งชมว่าชาวสปป.ลาวน่ารักมาก โพสต์ดังกล่าวมีชาวลาวเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ทั้งชื่นชมในเสียงร้องอันไพเราะ บ้างก็บอกว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายความเห็น มองว่าไม่เหมาะสมทั้งเรื่องการแต่งตัวที่ไม่นุ่งซิ่น ตามธรรมเนียมการแต่งตัวเข้าวัดของคนลาว และเรื่องการร้องเพลงในวัด เช่นภาคส่วนที่เกี่ยวข้องควรกวดขันเรื่องการแต่งตัว ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนนุ่งผ้าซิ่นให้ถูกต้องกับขนบธรรมเนียมประเพณีลาว ถ้านุ่งผ้าซิ่นภาพจะออกมาดีกว่านี้ เขาเป็นใครทำไมเข้าไปร้องเพลงในวัดศรีเมือง เสียอย่างเดียวเขาไม่นุ่งผ้าซิ่นเวลาเข้าโบสถ์ ถ้าไม่ติที่เขาก็ต้องติคนที่พาเข้ามา ที่ไม่แนะนำในเรื่องการแต่งตัวที่ถูกต้อง ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ล่าสุดในอินสตาแกรมของตั๊กได้โพสต์ภาพประเด็นข่าวดังกล่าว พร้อมเขียนข้อความชี้แจงว่าข่าวนี้ไม่มีมูลความจริงนะ เพราะพี่ตั๊กทำถูกทุกขั้นตอน ไม่มีการข้ามหน้าข้ามตาเด็ดขาด ขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสเรียบร้อย ขออนุญาตตำรวจที่ไปดูแลประจำที่วัดเรียบร้อย ขออนุญาตญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดเรียบร้อย ขออนุญาตหมดทุกขั้นตอน และวันนั้นโชคดีที่คนไม่เยอะ ผู้คนที่มาขอถ่ายรูปกับพี่ตั๊กปกติเลย น่ารักมากๆ น่ารักทุกคนเลย พี่ได้ข่าวว่าข่าวนี้กุขึ้นมา แค่คนบางกลุ่มต้องการให้เป็นดราม่าแค่นั้นเอง พี่บอกเลยคนสปป.ลาวน่ารักมาก ไปครั้งนี้ไม่มีปัญหาใดๆเลย ราบรื่นมากๆ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก siamnews.com